ไอ้ต้นบางส่วนมันรู้ มันเห็นใจขนาดเนาะ โอ้เห็นใจแล้วพอมัน
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี
เปิดขึ้นผลแห้งบอก
โอ้ครับ
แห้งมาแห้งช่วงเช้าอีกครับ
แห้งครับอะไรครับที่คุณพ่อที่มาหอดนี่ครับ
มาฮอดหม่องฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องครับ ที่อบต.พระแก้วตำบลพระแก้วอำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็
จ้า ว่าโอกาส เราว่าเป็นยังไงผมมาขอพื้นที่
พื้นที่ก็แจ๋วคือเก่าสนามโรงเรียน
โอ้โหนี่แหละครับที่หมอลำต้องการ
นี่แหละต้องการนี่สิแหละครับพี่น้องครับ
นี่แหละครับที่ต้องการ
ต้องการ
ถูกต้องเลย
มันมันตั้งมาหอดนี่ได้บ่วิธีเขามานี่ได้บ่
สถานที่แบบนี้แหละ
ได้ครับประมาณนี้หลังนี่ครับได้ครับ
อ้าววันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงวันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงตรงนี้
เพราะส่วนแนวไว้เพิ่นครับ ต้องจะบ่ได้ครับมันต้องออกมานิดนึงครับ
ออกไปนะออกไปจักสิบยี่สิบเมตรนะ
ออกมานี่
ครับก็ถือว่าโอ้โห
โอ้ที่เหลือมันถือว่ามันกว้างเติบพอนี่
นี่แหละครับ กว้างได้เลยครับเนี่ย กว้างครับประมาณนี้ครับผมบอกไปเลยเอา
ว่า
จุดประมาณนี้ครับประมาณนี้
นี่ครับ นี่ครับประมาณรถนี่แหละประมาณนี้ได้ดอกครับ
นี่ นี่ประมาณเออ
ครับได้ได้กว้างกว้างกว้าง
นี่ไอตอนตอนเดือนกุมภาไออีสานนครศรีแต่ว่าผมเปิดฟรี
มันคนละเวทีครับอันนี้เวทีแต่ว่าคนละอย่างคนละอย่าง
แต่ว่านี่ผมก็สิวันเกิดตำบลผมว่าสิคุยกับบอสโจไว้อยู่ว่ามันสิ
เออ
มันจะดีใจเนี่ย
ได้บ่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย
นะนี่ต้องต้องประมาณนี้ครับแต่ที่เหลือมันก็เหลือหน่อย
โอ้โหเป็นหมื่นนี่นะ
อืมนี่
บอกเลยครับเป็นหมื่น
บรรจุคนได้เป็นหมื่นกว่าคนนี้
แม่ค้าร้อยกว่าเอาบ่อยู่เอาบ่อยู่ผมยังงงเลยนี่
อืม
ปานนั้นบ่ครับไลฟ์ปานนั้นบ่ครับ
แม่ค้าร้อยกว่าครับเฉพาะในชุมชนเพราะว่าผมผมงานแรกที่ผมเปิดคือสามเมตรผมแค่สองร้อย
โอ
อืม
หมองอื่น้เขามีแต่เหรียญเป็นพัน
อะ ก็แล้วแต่คนที่จัดการนะครับตอน
อืม
อ่าอันนี้ผมแค่สองร้อย
ส่วนนี้เนาะ ครับเอาแล้วแต่
อืมโอ
อยา
้
แล้วแต่ผู้เจ้าจัดการซะ
กอยากให้แม่ค้าได้มีรายได้
ค่ามันดีมันดีเนาะมันดีดี
หมอลำเฮาสิ ลำให้เต็มที่นะครับแล้วแต่จัดการด้วยครับเด้อ
แม่น นี่ประมาณนี้แหละครับอยู่ประมาณนี้เด้อ
อ่าผมสอบถามนิดนึงครับบัตรราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียว
อ๋อบ้านร้อยหนึ่ง
ร้อยเดียวป่ะครับ
ร้อยเนื้อทั้งทั้งมวยทั้งหมอลำ
เอาร้อยเดียว
ครับร้อยเดียว
อืม
อันหนึ่งร้อยได้ป่ะครับ
เออเอาหนึ่งร้อยก็พอ
หนึ่งร้อยเอาหนึ่งร้อย
บัตรถือว่าถูกมากครับพี่น้องครับร้อยเดียว
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ครับ
มีมวยน้ำสิครับ
มวยน้ำครับมวย
ร้อย
ทั้งมวย
สิบมวยสิบหกกู
อันร้อยหนึ่งเนี่ย
ครับผม
ปาดโอ้โห
มวยมา มวยช่องมาบ่ครับ
มวยมวยช่องมีมวยมาจากกรุงเทพมวยจาก
บู๊ย
โอ้สนามมวยบัว
ราชดำเนินมา ครับ
มวยช่องมาพร้อม
ปาดพี่น้อง
มีมวยมียิ่งหกหา
บัตรร้อยเดียว
อืม
คู่แล้วมวยต้นกล้าแล้วก็มวยมาจากอ่าช่องเจ็ดจากราชดำเนินมา
เออโอ้
มาสุรินทร์นี่สิประมาณนี้เนาะเพิ่นต้องต้องมีมวยนะครับเนาะ
สิได้ไปลอยเบิ่งมวยเดะนี่
สาวน้อยงานแรกของสุรินทร์ครับ
เต้
สุรินทร์น่าสินอกนั้นเพิ่นกับส่วนมากเพิ่นก็สิไปลงแต่แถวรัตนะแต่ว่าบ่ทันได้มีคิวลงตอนนี้ก็น่าสิเป็นคิวนี้คิวแรก
เออเขาไปดูอยู่กับบ้านลำเพื่อนนี่เด้อ
อืมอืม เออบ้านเด้
อ่าไปทางรัตนะทางพุ่นแต่ว่าทางที่โซนทั้งที่นี่
บ้าน ไปไปโซนทางพุ่นโซนทางนี้หัวเข้ามา
สังขารครั้งแรกเลยครับเอาว่าผมว่าผม
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะ
ว่างานแรก
โซนโซนติด
แต่จำได้อยู่สังขารเคยมาอยู่
โซนติดชายแดน
มา
โดนเติบ
เขมรนี่
แต่โดน
โดนเติบ
น่าสิเป็นเทื่อแรกครับติดชายแดนเขมรนี่
แล้วโดนแล้ว เออ แม่น
มันหมานนะครับเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
ขอให้มันหมาน
ๆอาๆๆ
หลายๆครับ
ขอให้โชคดีโชคดี
ลำด้วยครับผมจะได้มาอีก
ครับภาวนาอย่าให้แต่ฝนฟ้า
หมานๆปังๆ
นี่แหละ
อืม
เท่านั้นแหละ
ครับอยู่ใต้ฟ้าตัวนี้แหละย่านตัวนี้นะครับ
ให้ได้มาอีกให้ได้มาอีกครับ
ครับผมครับ
ขอให้ปังๆมันๆมื้อนี้
มีนัดกันงานวันเกิดตำบลอยู่
อืม
ว่าสิจัดสามมื้อสามคืน
บ่เป็นหยังสอนพื้นที่
นี่นะครับที่พวกผมต้องการอะไรนะ
ครับ
นี่นะครับโซออนออนซ่อนครับห้องน้ำของท่ากันจะสะดวกสบาย
แม่น
ครับอยู่ด้านหลังเลยครับเปิดให้
นะครับ
อ่อนซ่อน
รถอ่า ข้างหลังนี่มีชลประทานให้
โอ้หุ่น
อาบน้ำได้สบายครับ
โอ
พ้อพญาเรามา
คลองชลประทาน
ครับย่างไปอีกร้อยเมตร หลังโรงเรียนนะครับเป็น
นี่ละ
พอพญาเรามาครับ
ชลประทาน
สุดยอดเลย
แล้วก็ห้องน้ำห้องท่าก็ตามสะดวกสบายเลยครับ
ครับ
รถคอนวอยก็แล่นเข้าไปจอดข้างในเลย
อันนี้แบบมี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 การจำหน่ายอย่างล่วงหน้าป่ะครับ
อืม บัตรแข็งอยู่
อ๋อแบบว่าใส่กันเลย
ที่แรกที่แรกคือผมใส่งานบั้งไฟล้านของตำบล
โอ้
อื
ครับ พอเลือกตั้งแล้วไปขอผู้ว่าเลาว่า
ม
แต่ก่อนเลาก็ว่าอนุญาตอยู่พอเลือกตั้งแล้วเลาบ่ให้
โน่นนี่นั่นเนาะ โน่นนี่นั่นแหละเนาะ
อืม
อืม โน่นนี่นั่นเลาว่าบ่ให้พอบ่ให้ปึ๊บผมก็ว่าบ่เป็นหยังบั้งไฟล้านผมเอาไปจุดอยู่
ครับว่าเป็นยังครับ ได้ได้ครับ
วันที่สี่อยู่ร้อยเอ็ดก็ได้
ว่าว่ากันได้
อืมอืม
ก็เลย
เอาเป็นว่าผู้ใดอยู่ใกล้นี่ครับเนาะ
ออกมาเลยครับอำเภอสังขะครับตำบลพระแก้วครับ
อัน อัน ตำบลพระแก้วเนี่ยอันมีอันบริเวณไหนครับจังหวัดอำเภอไหนใกล้ครับเนี่ย
อ๋อทางนี้ก็สิเป็นขุขันธ์ของศรีสะเกษครับทางพี่ก็เป็น
คู่ขันเนาะเอา
อืม
ปางกู
อ
เอาโอ้ยปางกู
ศรีสะเกษ
ืม
ไอ้
แฟนคลับของ
มาวิกแตกตรงย่านเนี่ย
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับมากันได้นะครับทางพี่ก็
เออๆๆ
คู่ขัน
สิเป็นศรีณรงค์
ปางกูศรีนรงค์ครับเนาะ
อ่าปราสาท
บ่
ปราสาท
กาบเชิงดงรัก
โอ้รอบรอบรอบเลย
โอ้
รอบๆเลย
เอา
บ่
ครับ
มาให้กำลังใจกันครับนี่ครับ
ครับผม
มาให้กำลังใจเพิ่นครับอยู่สังขะเอา
มันมีหยังแหน่อำเภอ
ที่
ปางกูเอ
หยังอำเภอ
ถนนสาย
ฟซีหลาย
สังขะปางกู
สองสี่ครับริมถนนสายสองสี่ไปมาสะดวกสบาย
แมน เอฟซีปางกูเท่าไหร่
สายสองสี่บ่
นะครับเช็คอินอบตพระแก้วก็ได้ครับ
อืม เออ
แมนเอา สะดวกสบายดีครับ
ครับ
เอาพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ไกลๆว่าสิเป็นปางกูคูขัน
กำลังใจเพิ่นหลายครับ
ครับ
เลาะ
นี่ปางกูผู้ขันหลายหลายเดี๋ยวมาให้กำลังใจกัน
ครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพงมาได้เลยครับใกล้ๆ
เออ ใกล้พระแก้ว ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอย่าลืมมาให้กำลังใจมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
ขออนุญาตถ่ายรอบให้ผมเจ้าเบิ้งนะครับเด้อวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบ
บัตรบ่แพงครับพี่น้องบัตรแค่ร้อยเดียวครับพี่น้องครับผมก็เคยพูดคือบัตรร้อยเดียวบัตรบ่แพงครับพี่น้องครับอย่าลืมมาให้กำลังใจมื้อนี้สถานที่มื้อนี้สุดยอดเลยบรรจุคนได้เป็นหมื่นพี่น้องมาเลยนะครับพี่น้องครับคักคักคักโอ้
ลืมนะพอ
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้ามากับลำเพิ่น
เออหนึ่งสองสามสี่ห้ามหกรรมลำเพลินสามร้อยหกสิบบาทครับพี่น้องครับคือเก่าเอ่อกติกาเก่าพี่น้องครับเอ่อกฎกติกาเก่าซื้อแล้วส่งสลิปมาพร้อมครับพี่น้องครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ามื้อสามร้อยหกสิบบาทวันละห้าสิบกว่าบาทเองพี่น้องครับบ่แพงพี่น้องมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรออนไลน์เข้าเบิ่งแต่สำหรับพี่น้องอยู่แถวๆอบต.พระแก้วอย่าลืมมาให้กำลังใจมื้อแลงนี้ครับพี่น้องครับอบต.พระแก้วมากันหลายๆพี่น้องมากันหลายๆ เอาขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตอนนี้มาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ อบต.พระแก้ว พื้นที่สนามโรงเรียน สนามฟุตบอลอย่างดี มื้อนี้มีมวยพร้อมนะโอ้สุดยอดเลย มื้อนี้สิได้ลอยมาเบิ่งมวยอยู่พี่น้องมวยมาจากช่องเจ็ดพร้อม ปะทะกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ปะทะกับ ลำเพลินเต้ยเสด็จสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้พี่น้องเมื่อนี้สถานที่ ภาพบรรยายครับพี่น้องครับ ว่ามันสุดยอดร่างกายซะเลย มื้อนี้บ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้ม ฝนตกลงมาวังมื้อคืนทำให้เย็นชุ่มฉ่ำอากาศเย็นดีพี่น้อง ฟ้าแจ้งแล้วพี่น้องขี้ฟ้าขาวแล้วพุ่นพี่น้องบ่ต้องห่วง ขี้ฟ้าขาวแจ้งจังปางเลย รถบัสทำมาฮอดสี่คันแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรถเวทีแล้วก็ตามมาทีหลัง ตามมาทีหลังตามมาทีหลัง
นี่เดินไปเลยว่าของน้ำวัดของวัดอ่ะ นี่นี่นี่ข้างๆกัน
อาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์และพล Official ครับพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าครับ